สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับวันนี้พาทุกท่านมาพบกับ สีทาสระว่ายน้ำ Unitane W4000 นะครับ Two Component มี 2 ส่วนประกอบกัน Part A แล้วก็ Part B รวมกันเป็น Unitane W4000 นะครับตัวนี้เป็นสีทาทับหน้าสำหรับสระว่ายน้ำมีหลายสีให้เลือกนะครับแต่สีที่นิยมก็มีโทนฟ้าโทนน้ำเงินโทนขาว นะครับ W4000 มี 2 ส่วนนะครับ Part A Part B ผสมกันในอัตราส่วน 4:1 นะครับ 4:1 ถ้าตัวนี้ 1 ตัวนี้ 1 ก็คืออยู่ในอัตรา 4:1 พอดี นี่คือ 1 ชุดนะครับ แล้วก็เวลาผสมกับทินเนอร์ใช้ทินเนอร์ตัว M นะครับ22นะครับเป็นทินเนอร์สำหรับยูนิเทนนะครับโดยเฉพาะนะครับ แนะนำให้ใช้ให้ตรงรุ่นนะครับทินเนอร์ก็จะเกิดประสิทธิภาพมากที่สุด ยูนิเทน 4000 นะครับมีข้อดียังไงนะครับตัวนี้นะครับมีข้อดีคือนะครับทนสารเคมีได้ดีมากๆนะครับในสระว่ายน้ำมีสารเคมีมีกรดมีด่างมีคลอรีนเพราะฉะนั้นยูนิเทน สีที่จะต้องทาในสระว่ายน้ำต้องเป็นยูนิเทนแบบอย่างนี้ที่ กันทนสารเคมีได้ดีนะครับทนแรงกระแทกได้ดีนะครับ ยูนิเทนทั้ง2 part นี้นะครับรวมกันนะครับตัวนี้ก็ทนความร้อนได้ดี ที่สำคัญ ทนความชื้นนะครับป้องกันความชื้นได้ดีนะครับ ตัวนี้สำคัญมากกันน้ำได้ดีเอาง่ายๆนะครับเพราะว่าสีทาสระว่ายน้ำมันต้องอยู่ใน สระว่ายน้ำตลอดเวลา เพราะฉะนั้นครับเวลาเราจะทาสีสระว่ายน้ำไม่ใช่ว่า เราจะเอาสีไหนมาทาก็ได้นะครับทาได้แต่แบบอย่างนั้นทั่วไปก็จะอยู่ได้ไม่นานนะครับ ก่อนที่เราจะทายูนิเทนนะครับ ตัว part A B ผสมกันแล้วก็ผสมทินเนอร์ตัว M22 เนี่ยเราต้องมีการทารองพื้นซึ่งเป็นสีอีพ็อกซี่นะครับซึ่งผมแนะนำไปแล้วอีพ็อกซี่นะครับ ให้ทา 2 ชั้นด้วยกัน นะครับ ตัวยูนิเทนตัวนี้ W4000 ก็แนะนำให้ทา 2 ชั้นเช่นเดียวกัน นะครับ ปริมาณการใช้ 1 ชุดแบบอย่างนี้นะครับใช้กับสระว่ายน้ำถ้าเป็นสระ4 เมตรคูณ 8 เมตรลึก 1.5 เมตรนะครับประมาณ 70 ตารางเมตรเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ 1 ชุดเนี่ยมันใช้ต่อ 1 รอบนะครับ1 รอบการทา 1 ชุดเนี่ยทาได้ประมาณ 30-40 ตารางเมตรนะครับ อย่าเกินนี้ถ้าเกินนี้ก็จะบางเกินไปนะครับต่อ 1 รอบ ถ้าเป็นสระนะถ้าสระขนาด4คูณ8เนี่ยนะครับ ถ้าลึกอยู่ 1.5 นะครับ 1 รอบเราจะใช้แบบอย่างนี้ 2 ชุด ถ้าผมแนะนำให้ใช้ 2รอบทา2รอบนะครับก็จะใช้ Unitane นะครับ W4000 นี้4ชุดด้วยกันนะครับเพียงพอไหมเพียงพอครับรองพื้นอย่างดี2ชั้นนะครับ แล้วก็ทาทับหน้าที่เป็นสีที่เราต้องการ2ชั้นนะครับถ้าให้ดีมากที่สุดครับถ้าเรามีงบประมาณไม่ได้ติดขัดเรื่องงบประมาณไม่ได้รีบร้อนอะไรมากเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นตัว ตัว Unitane W4000 แล้วก็ขีดลงท้ายด้วย clear เป็นการทาทับหน้าใสอีกชั้นหนึ่งชั้นสุดท้ายเป็นชั้นที่5แต่นะครับ4ชั้นนะครับรองพื้น2ทาทับหน้า2แบบนี้ก็เพียงพอนะครับที่จะได้คุณภาพที่ดีนอกจากทนการกัดกร่อนที่ดีของเคมีที่ดีครับทนความชื้นได้ดีนะครับตัวนี้นะ ก็ยังมีในส่วนของผิวของเนื้องานนะครับถ้าเราเทียบกับกระเบื้องเนี่ยนะครับเนื้องานของกระเบื้องมันจะต้องมีร่องยาแนวนะครับร่องยาแนวนี้แหละคือตัวอุปสรรคของคนมีสระว่ายน้ำกระเบื้องนะครับ มันแต่พวกตะไคร่สิ่งสกปรกต่างๆมันจะไปอยู่ในร่องยาแนวเราต้องขัดต้องดูดต้องใช้เวลาถ้ามันสะสมมากขัดไม่ออกนะครับต้องใช้ เคมี รุนแรงในการที่จะฆ่านะครับน้ำยากำจัดตะไคร่ฆ่าไม่ออกก็ต้องเอาน้ำออกแล้วก็เอากรดเกลือ ลงไปล้างนะครับกรดเกลือแบบเข้มข้นนะครับแบบ 30% เลยเข้มข้นเข้มข้นไปขัดไปล้างไปถู อันนั้นก็จะเสียทั้งเวลาเสียทั้งค่าน้ำต่างๆเยอะแยะมากมาย นั่นคือความยุ่งยากนะครับของคนมีสระว่ายน้ำที่เป็นกระเบื้องแต่ตัวนี้ครับผิวมันเรียบเนียนนะครับผิวเป็นเนื้อเดียวกันไปหมดเลยนะครับ ก็ โอกาสที่จะเกิดตะไคร่เกาะนั้นมีได้น้อยมากเวลาเราทำความสะอาด เราไม่ต้องไปใช้แปรงขัดแบบแรงๆแปรงลวดแปรง ไนล่อนที่ แรงๆแบบสระคอนกรีตที่เป็นสระกระเบื้องนะครับ เราใช้แบบแค่ฟองน้ำนะครับก็ได้เบาๆเพราะว่ามันขัดออกง่ายอยู่แล้วผิวมัน เรียบนะครับนี่คือข้อดีครับ นอกจากนั้นครับ นอกจากข้อดีพวกนี้แล้วเนี่ยนะครับ สระตัว ที่ใช้สีทาสระว่ายน้ำเวลาเราจะรีโนเวทสระว่ายน้ำนะครับเวลาเราจะเปลี่ยนสีที่เราไม่ชอบสีนี้แล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนนะครับก็เปลี่ยนง่ายครับเพียงแค่เราขัดด้วยกระดาษทรายนะครับแล้วก็ทาทับหน้า นะครับตัวใหม่เข้าไปได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นกระเบื้องครับเวลาที่เราจะรีโนเวทนะครับนอกจากค่ากระเบื้องใหม่ที่เราต้องซื้อจำนวนเท่าเดิมแล้วเราต้องมีค่า นะครับพิเศษขึ้นมาก็คือค่ารื้อกระเบื้องซึ่งค่าแรงในการรื้อกระเบื้องนะครับคิดเท่ากันกับค่าปูกระเบื้องนะครับนอกจากนั้นยังต้องมีค่าขนกระเบื้องไปทิ้งอีก นั่นคือความยุ่งยากของสระกระเบื้องแต่แน่นอนครับสระกระเบื้องก็จะมีความ สวยงามในแบบที่ได้หลากหลายเช่นเดียวกันคนนิยมมากกว่า สีทาสระว่ายน้ำยังไม่เป็นที่นิยมเพราะว่าที่ผ่านมานั้นยังไม่มียี่ห้อไหนที่สามารถใช้ได้นาน นะครับใช้ได้แค่ไม่กี่เดือนก็มีรอยบวมให้เห็นแต่ตัวนี้ครับด้วยเทคโนโลยีของ WinWin Pool นะครับ ผมให้ทา ที่เป็นรองพื้นเนี่ยที่เป็นอีพ็อกซี่2ชั้นกันน้ำซึมจากด้านนอกได้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีทาทับหน้าตัวนี้ซึ่งเป็นยูนิเทนอย่างดีกันน้ำกัน ความชื้นได้ดีอยู่แล้วนะครับน้ำจากข้างนอก ข้างในไหลออกข้างนอกไม่ได้น้ำออกจากข้างนอกไหลเข้าข้างในไม่ได้ นี่คือสีทาสระว่ายน้ำครับที่เป็นยูนิเทนแบบ2 part รวมกันนะครับตัวนี้นะเลือกสีนะครับกับทีมงานฝ่ายขายของ Winwin Pool ได้เลยสร้างสระว่ายน้ำให้รวดเร็วครับ นะครับก็ใช้สีทาสระว่ายน้ำครับไม่ต้องรอเลยนะครับ เวลาบางทีสั่งกระเบื้องใช้เวลานานนะครับ ได้กระเบื้องกว่าจะได้กระเบื้องที่เราต้องการนะครับวันนี้ครับมีหลากหลายสีให้เลือกนะครับแต่สีแนะนำง่ายๆสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินสีโทนฟ้าก็จะ หาได้ไม่ยากใช้เวลาสั่งไม่นานนะครับวันนี้ต้องจากลาไปก่อนนะครับกับ เคล็ดลับดีๆสำหรับการใช้สีทาสระว่ายน้ำที่เป็นสีทับหน้า Unitane W-4000 ครับ สำหรับรายละเอียดที่เยอะกว่านี้มากกว่านี้เข้าไปดูในหน้าเว็บไซต์ประกอบนะครับพร้อมทั้งติดตามในช่อง YouTube ทุกเรื่องราวของสระว่ายน้ำจะมารวมกันที่นี่เพื่อตอบคำถามรวมไปถึงนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆผ่านทาง2ช่องทางนี้ครับผมพิชาจากลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ